สวัสดีค่ะ
นี่หนูยิ้มหนูแย้มจะมารีวิวชุดสโนไวท์นะคะ แล้วก็ชุดเอลซ่าสำหรับเอลซ่าเนี่ยหนูยิ้มหนูแย้มเคยแม่ปุ๋ยเคยสั่งมาแล้ว แต่มันใหญ่ไปนะคะ แม่ปุ๋ยก็เลยสั่งมาใหม่ไซส์ที่เล็กลงมานะคะ นี่มาดูชุดสโนไวท์ก่อนเนาะอันนี้แกะหมดละ นี่ชุดสโนไวท์ นี่ นี่ชุดสโนไวท์ค่ะ
ลองใส่ดูค่ะแม่
เนื้อผ้าใช้ได้เลยนะคะ ชุดสโนไวท์สามร้อยแปดสิบบาท ถูกมาก แล้วก็เอลซ่าอันนี้ เอลซ่า ไซส์เล็กลงมาจากนั้น เอลซ่าก็สามร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อผ้าใช้ได้เลย ไม่ระคายเคืองไม่คันด้วยนะคะ แม่ปุ๋ยชอบชุดสโนไวท์อ่ะ สวย อ่ะหนูยิ้มหนูแย้มใส่ชุดอะไรก่อนคะ
ใส่ชุดนี้ไว้
อ่า เดี๋ยวขอไปใส่ชุดสโนไวท์ก่อนนะคะ
เหรียญก่อนค่ะ
เลย ตอนนี้ชุดสโนไวท์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยมีอะไรจะบอก ลืมซื้อเครื่องประดับมานะคะ สโนไวท์ก็จะมีโบสีแดงๆนะ แล้วก็กับกับมือถุงมือ ลืม เดี๋ยววันหลังคุณแม่ซื้อมาเพิ่มให้เนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ งานดีนะคะ งานดีมากเลย ชุดสโนไวท์แบบนี้
โอ้โหเต้นใหญ่เต้นกันใหญ่
ข้างในมันก็จะมีนี่
เต้นกันใหญ่
สามชั้น กระโปรงสามชั้น
อ่ะ เต้นกันใหญ่ เออ
อ่ะลองหมุนสิ มีผ้าคลุมโชว์ผ้าคลุมหน่อย
อื้อหือ
โชว์ผ้าคลุมหน่อย
ยังไม่เข้าคุม
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องโชว์ข้างข้างหลัง ใช่ ยังไม่ได้ซักเลยนะคะ ซื้อมายังไม่ได้ซักเลยเอาเต้นเลยค่ะสโนไวท์ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มลองใส่ชุดเอลซ่าดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มาเปลี่ยนกันเลยค่ะ แล้วนะคะชุดเอลซ่าของเราพอดีเลยนะคะ หมุนหันหลังให้แม่ดูหน่อย ใช่ มีอันนี้เหมือนเดิมเลยสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ ยังไงนะเอลซ่ายังไง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิคะ ไม่เหยียบไม่เหยียบชายกระโปรงแล้วนะคะ ชุดเดิมจะเหยียบชายกระโปรง นี่ น้องๆอยากให้หนูยิ้มหนูแย้มแสดงเป็นอะไรคะ หมายถึงว่าละครสั้น เรื่องสั้นหรือนิทานอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปพิจารณาดูนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มอยากแสดงละครอะไรอ่ะ
อยากจะได้แล้วผี
ผีอะไร
ผีตาโบ
ใส่ชุดนี้เลยเหรอ โอ้ โอเค เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ